ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล ดิบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเพื่อสังคมไทยในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราจะมาพูดถึงเรื่องในส่วนของ VUCA World ครับคุณผู้ฟังหรือที่แปลง่ายๆนะครับนั่นก็คือความผันผวนของโลกนั่นเองซึ่งความผันผวนในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเศรษฐกิจเอ่ยโรคระบาดเอ่ยรวมไปถึงนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเอ่ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคุณผู้ฟังมันก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้การดำรงชีวิตอยู่ของมนุษยชาติเราเองเนี่ยต้องมีการปรับตัวไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับและในวันนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่จะมาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ซึ่งตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับในส่วนของความผันผวนครับอาจารย์ที่อาจารย์จะมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังรวมถึงตัวผมเองด้วยเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันนั้นนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับเทคโนโลยีการแข่งขัน สภาพแวดล้อมทางธุรกิจเศรษฐกิจนะคะ ทั้งภายในภายนอกองค์กรนะคะ
ครับ
ก็ทำให้องค์กรเนี้ยค่ะ ได้รับผลกระทบค่ะอย่างมีนัยสำคัญเลย ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้ค่ะ เขาก็เรียกว่า VUCA World นะคะ ซ
ครับ
ึ่ง VUCA World เนี่ยก็ยังสามารถรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านของนวัตกรรมอย่างพลิกผันนะคะ หรือว่า disruption หรือว่า disruptive innovation นั่นเองนะคะ
อืมครับผม
จนมีคำกล่าวหนึ่งว่าเราต้องรีบเปลี่ยนแปลงก่อนค่ะ ไม่งั้นเนี่ยคุณก็อาจจะโดนบังคับให้เปลี่ยนแปลงอะค่ะ
หมายถึงว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกที่จะบังคับให้เราเปลี่ยนแปลงเหรอครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าคำว่า VUCA World ค่ะ เป็นคำย่อนะคะ มาจาก volatility ค่ะ ที่แปลว่าความผันผวนนะคะ แล้วก็ uncertainty ค่ะ ก็คือความไม่แน่นอนนะคะ
ครับ
แล้วก็ complexity ค่ะ ก็คือความซับซ้อน แล้วก็ ambiguity ค่ะ ก็คือความคลุมเครือนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วคำนี้นะคะ
อืม
เป็นคำที่ทางกองทัพสหรัฐค่ะ ก็ใช้เรียกสถานการณ์สงครามนะคะ ที่แอฟริกาแล้วก็อิรักค่ะ ก็ตอนหลังเนี่ยก็ถูกนำมาใช้นะคะ ในการดำเนินธุรกิจค่ะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมทางเศรษฐกิจในปัจจุบันค่ะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างรวดเร็วเลยค่ะ จนผู้นำในองค์กรเนี่ยนะคะ ต้องปรับตัวให้ทันนะคะ ก็คือถ้าปรับตัวไม่ทันเนี่ยนะคะ เราก็จะไม่สามารถรับมือหรือว่า รับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือในส่วนของอย่างยกตัวอย่างก็คือโรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า ด้วยไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอะนะคะ คุณอู๋ ความผันผวน
ครับ
ความไม่แน่นอน ความซับซ้อน และความไม่เสถียรทางด้านที่สำคัญก็คือทางเวลาแล้วก็ขนาดค่ะ คือเราไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะขนาดใหญ่แค่ไหน เราไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นน่าจะใช้เวลาระยะสั้น หรือว่าระยะเวลานานค่ะ เราไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้เลยค่ะ ซึ่งการที่เกิดเหตุและผลที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจได้ด้วย เพราะฉะนั้นค่ะ มันก็ทำให้เราเนี่ยค่ะ ไม่ทันตั้งตัวค่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ถ้าเราไม่มีความรวดเร็วในการแก้ไขปัญหาเพียงพอ เพราะฉะนั้นการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่ทันตั้งตัวเนี่ยค่ะ
อืม
เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะสนับสนุนการวิเคราะห์ให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างเท่าทันกับเวลา แล้วก็ขนาดค่ะที่เปลี่ยนแปลงไป
สิ่งเหล่านี้เองที่หลาย ๆ ประเทศต้องมีการยอมรับแล้วก็รวมไปถึงต้องมีการพัฒนาในการเตรียมความพร้อมอย่างที่อาจารย์บอกถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าความกำกวมเนี่ยนะคะ มันก็เกิดจากความไม่รู้ค่ะ หรือว่าไม่สามารถที่จะชี้ชัดองค์ความรู้ได้ ไม่มีข้อมูลจากสาเหตุค่ะ ที่มันเกิดขึ้นค่ะ พอเราไม่รู้สาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ไม่รู้นะคะ วิธีที่จะแก้ไขปัญหาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การศึกษาวิจัยค่ะ ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ คุณอู๋ ที่จะลดความกำกวมนั้นค่ะเราต้อง identify นะคะ หรือว่าวิเคราะห์สถานการณ์ให้ได้ค่ะ เพื่อกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาให้ถูกต้องค่ะ เราก็ต้องหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อจะสนับสนุนการวิเคราะห์หรือว่าการ รีเสิร์ช ของเราเพื่อให้ได้ทิศทางการแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด
โอ้ยอย่างนี้แสดงว่าการเก็บค้นข้อมูลหรือว่าการพัฒนาต่างๆเองก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยนะครับอาจารย์
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรารอนานไม่ได้ค่ะ เราต้องคิดอย่างเร็ว
ใช่ครับ
หาข้อมูลอย่างเร็ว
อืม
แล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่ง VUCA World เนี่ยนะคะ มันก็ส่งผลกระทบต่อระบบการศึกษาเหมือนกันนะคะ
อืม
โดยปัจจุบันค่ะ สถานการณ์ที่มันมีความผันผวนเนี่ยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมี New Next Normal นะคะ ขึ้นมาอีกเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราจะต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครับ
แล้วก็จะต้องปรับตัวเนี่ยให้เร็วที่สุด อย่างล่าสุดเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าการที่เราต้องอยู่ๆต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็ปรับตัวให้มานั่งเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็เรียนแบบไฮบริดหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะ มันทำให้เด็กๆเนี่ยค่ะ ก็เผชิญกับความไม่ตั้งตัวนะคะ ของระบบการศึกษา แล้วก็เผชิญหน้ากับ Content Ethics ค่ะ ของระบบการศึกษาด้วยเพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยค่ะ สามารถปรับตัวได้ แล้วก็เข้าใจในการเรียนรูปแบบใหม่อะค่ะ อาจารย์เนี่ยนะคะ ก็ต้องใช้ศักยภาพมากเลยค่ะ ในการหาองค์ความรู้อย่างมากเลยนะคะ เพื่อจะมาทำความเข้าใจให้เด็กๆ แล้วก็ต้องใช้ความรู้ทางด้านของการเสริมแรงหรือว่าในเรื่องของการ empowerment ค่ะ เพื่อที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยนะคะ มีสภากำลังในการตั้งอกตั้งใจในการศึกษาที่จะ เอ่อ เริ่มปรับตัวศึกษาออนไลน์ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมอันนี้อย่างที่อาจารย์พูดมามันเป็นในส่วนของเชิงระบบโครงสร้างที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คุณอู๋รู้ไหมคะว่าหลายบริษัทเนี่ยนะคะ ก็ต้องปรับตัวไปค่ะ หรือว่าปิดตัวลงไปนะคะ บริษัทไหนที่ปรับตัวไม่ทันค่ะ ก็จะต้องล้มตายจากไปหรือว่าปิดตัวลงไปนะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น อ่า โนเกียอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โนเกียเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ โดยประธานบริษัทของโนเกียก็พูดตอนที่โนเกียค่ะกำลังจะปิดตัวเขาว่า we didn't do anything wrong but somehow we lose ค่ะ ก็คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เราปรับตัวค่ะ
อืม
ไม่ทันแล้วเราก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาด้วยการทุ่มทรัพยากรเข้าไปค่ะ ในการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็รับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าเราต้องเดินเกมผิดนะคะ
ครับ
เราถึงจะล้มละลายหรือว่าเราถึงจะพลาด แต่มันกลายเป็นว่าการปรับตัวของเราที่ไม่ทันกับปัญหาเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้เราพลาดแล้วก็ทำให้ lose ในเกมของเศรษฐกิจ
อุ๊ยแต่แสดงว่าการสืบค้นข้อมูลการเก็บข้อมูลต่างๆส่วนใหญ่แล้วมันก็ต้องใช้ระยะเวลามากกว่าสิบปีด้วยนะครับอาจารย์อย่างเช่นในส่วนของการพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เองเนี่ยซึ่งมันใช้ระยะเวลาเพียงแค่สามปีในการมีวัคซีนตัวนี้ขึ้นมาแล้วหลายๆประเทศเองนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยสถานการณ์เองที่ต้องยอมรับในส่วนของวัคซีนเหล่านี้แต่บางคนนะครับที่เป็นผู้ที่สืบค้นข้อมูลเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ เอ่อไม่ค่อยเชื่อใจกับในส่วนของการวิจัยเหล่านี้นะครับว่ามันจะ effective มากน้อยแค่ไหนอย่างวัคซีนไข้หวัดธรรมดาทั่วไปต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนาค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับอาจารย์
ค่ะ เรื่องวัคซีนนี่นะคะ มันก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ ที่มันสะท้อนว่าเราต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะ
ครับ
แล้วก็โรคด้วยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราผลิตวัคซีนนะคะ ไข้หวัดอีโบลาเนี่ย เราใช้เวลาถึง ห้า ปีด้วยกันสำหรับการผลิตวัคซีนรูปแบบเดิมที่เป็นแบบเชื้อตายนะคะจนตอนหลังเนี่ยเกิดโควิด สิบเก้า แล้วมันแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับสังคมเศรษฐกิจแล้วก็โลกแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ อย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็ต้องมีการปฏิวัติรูปแบบการศึกษานะคะ ทางด้านของการวัคซีน แล้วก็การทดลองของการวัคซีนด้วย ให้มีระยะเวลาที่สั้นลงค่ะ จากเดิมเนี่ยนะคะ เราต้องศึกษาวัคซีนที่มี เชื้อตายว่าจะทำยังไงให้วัคซีนเนี่ยตายแต่ก็ยังคง active เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยให้กับมนุษย์ได้ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็ยังต้องแข็งแรงเพียงพอค่ะ ที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ รับมือกับเชื้อโรคที่เข้ามาในสู่ร่างกายของเราได้ค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าบริษัทที่มีการปรับเปลี่ยนรวดเร็วนะคะ แล้วก็สร้างวัคซีนเนี่ยค่ะ อย่างรวดเร็วอย่างเช่น แอสตราเซเนกา เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็กลับกลายมาเป็นบริษัทที่มีการเติบโตทางด้านของธุรกิจค่ะ ก้าวหน้ามากที่สุดติดอันดับต้นๆของโลกจากความรวดเร็วของการเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ
ครับ
โดยใช้วัคซีนที่พัฒนามาจาก ตัวโปรตีนนะคะ ที่ติดอยู่บนเชื้อนะคะ แล้วก็เอาตัวโปรตีนนั้นนะคะ มาใส่เข้าไปในมนุษย์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งจะช่วยย่นระยะเวลาค่ะ ในการผลิตวัคซีนนะคะ ไปได้อีกมหาศาลเลย นอกจากนี้นะคะ องค์การ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ก็ยังต้องมีการปรับตัวเองนะคะ ในการลดกฎระเบียบเกี่ยวกับการทดลองวัคซีนค่ะ ให้มีการทดลองการใช้วัคซีนเนี่ยแบบเร่งด่วนมากขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องทดลองหลายรอบนะคะ ทั้งใน ห้องทดลองเองนะคะ ทั้งในกระต่าย ทั้งในสัตว์นะคะ ทั้งในชิมแปนซี แล้วก็ ทั้งในมนุษย์ แล้วก็จำนวนมนุษย์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำแต่ละขั้นตอนเนี่ยแยกออกจากกัน ก็คือนักวิทยาศาสตร์ก็เลยต้องทำการที่ใช้การทดลองเนี่ยค่ะ บางขั้นตอนเนี่ยพร้อมๆกันไปเลยแบบคู่ขนานกันไป เพื่อที่จะผลิตวัคซีนให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็รับมือกับการแก้ปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์อย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะ ให้ได้มากที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของรัฐเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวของการศึกษาทางด้านของวัคซีนเอง ไม่ว่าจะเป็นปรับการปรับตัวของด้านผู้บริโภคเอง หรือว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะ ก็ต้องปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยค่ะ ไม่งั้นนะคะ
อืม
โลกของเราก็จะต้องพังทลายลงไปในที่สุด
อืมเหมือนเหมือนในหนังไซไฟเลยไหมครับอาจารย์เรื่องการแย่งชิงวัคซีนหรือว่าถ้าสมมติแบบไม่เกิดการเตรียมความพร้อมประเทศที่ไม่ได้มีการรับมือกับสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะโดนเป็นในส่วนของโรคเหล่านี้หรือว่าการผันผวนเหล่านี้ในการตีประเทศได้เช่นเดียวกันนะครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะคะ ก็คือการเตรียมความพร้อมค่ะ
ครับ
ต่อเหตุการณ์เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่งในบางครั้งเนี่ย possibility หรือว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันอาจจะไม่ ไม่มีหรือว่าน้อยก็ได้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเตรียมความพร้อมเนี่ยเราก็จะดูว่า possibility ของโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นน่ะมีน้อยหรือมาก แล้วเราก็มักจะเตรียมความพร้อมเนี่ยกับ probability ของเหตุการณ์เนี่ยที่น่าจะเกิดมากขึ้น แล้วก็เหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเกิดเนี่ยค่ะ เรามักจะไม่ค่อยเตรียมความพร้อมกัน แต่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะ เราต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือเนี่ยในเหตุการณ์ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถคาดการณ์ความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นได้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราอาจจะต้องมีการใช้การจัดโครงสร้างข้อมูลต่างๆค่ะ ในการ classify เหตุการณ์นะคะ ต่อ social problem หรือว่าปัญหาสังคมที่มันเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการคิดหรือว่าทักษะการคิดวิเคราะห์แบบระบบเนี่ยค่ะ แล้วก็สร้างแบบจำลองของปัญหาขึ้นมาว่า ประมวลปัญหาต่างๆเนี่ยค่ะ ว่ามันมีแบบจำลองของการเกิดขึ้นยังไง แล้วแบบจำลองของโครงสร้างที่จะรับแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันควรจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะ ก็คล้ายๆกับทฤษฎีเกมอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ
อืม
สมมติว่าเกิดโรคโควิดระบาดเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องสร้างแบบจำลองอะนะคะ ของโรงพยาบาลนะคะ ต่อการดูแลคนไข้ค่ะ คนไข้เนี่ยหนึ่งคนเนี่ยระบาดได้ทั้งหมดกี่คน โอกาสที่จะติดเชื้อนะคะ แล้วนอนเตียงเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะคะ แล้วการนอนเตียงเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาทั้งหมดกี่วัน โอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ระยะเวลากี่วันค่ะ
อืม
เพื่อที่จะคำนวณเตียง คำนวณทรัพยากร คำนวณจำนวนแพทย์พยาบาลค่ะ ที่จะมาดูแลคนไข้ค่ะ เมื่อเกิดการระบาดขึ้นค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ เราก็จะต้องควบคุมโรคให้ได้ ยกตัวอย่างเช่นอย่างจีนที่ใช้นโยบายของ Zero Covid อย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเขาไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้เลย เขาก็จะต้องควบคุมปัจจัยทุกอย่างค่ะ ที่จะทำให้เกิดมัน ทำให้มันเกิด Zero Covid ให้ได้ จนกระทั่งเขาเนี่ยสามารถพัฒนาทรัพยากรจนสามารถรองรับโควิดนะคะ หรือว่ารองรับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นได้ ถึงจะตัดสินใจเปิดประเทศนะคะ อย่างที่ประเทศจีนทำในปัจจุบันนั่นเอง
แต่ข้อมูลเหล่านี้เองครับก็ต้องใช้ระยะเวลาในการค้นคว้าพอสมควรรวมไปถึงการเก็บสถิติต่างๆที่ เคยเกิดขึ้นมาในประเทศด้วยรวมไปถึงทั่วโลกด้วยสิ่งเหล่านี้เองนะครับถ้าเป็นประเทศที่ไม่มี facility รองรับขนาดนั้นก็เสี่ยงต่อการที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการ outreach ค่ะ การลงพื้นที่นะคะ เพื่อเรียนรู้สถานการณ์จริง ข้อเท็จจริง โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นจริงค่ะ เราก็จะสามารถบรรเทาความกำกวมนะคะ ของบริบทของปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นได้ เราอาจจะต้องมีการสำรวจบริบทชุมชนนะคะ รัฐบาลเนี่ยต้องไม่ทำตัวนั่งอยู่บนหอคอย แต่ต้อง outreach ให้มากกว่านี้ ทดลองว่าการบริการแบบไหนเนี่ยถึงจะเหมาะสมกับปัญหา research ถึงแนวทางในการช่วยบรรเทาความกำกวม แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือการปลูกฝังนะคะ ความเคารพในความเห็นต่างนะคะ แล้วก็เคารพในความแตกต่างของ culture นะคะ ให้กับบุคลากรแล้วก็ข้าราชการทุกระดับชั้นค่ะ เราต้องเข้าใจแล้วก็เคารพคนนะคะ แล้วก็ความคิดของคนค่ะ เราถึงจะทำงานกับคนทำงานกับประชาชนได้นะคะ นี่คือบริบทที่สำคัญค่ะ ของข้าราชการโดยเฉพาะข้าราชการปัจจุบันที่พึงมีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะ ต้องปฏิบัติงานค่ะ ภายใต้กรอบของจริยธรรมอย่างเคร่งครัดค่ะ
สิ่งเหล่านี้เองที่อาจารย์ได้พูดมาเองผมว่ามันก็อยู่บนพื้นฐานของการพัฒนาแล้วก็จิตใต้สำนึกของการบริหารการจัดการที่อยากจะให้องค์รวมเนี่ยมันพัฒนาต่อไปข้างหน้าแล้วก็พร้อมที่จะรับกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับอาจารย์แล้วปัจจัยอะไรนะครับที่มันส่งผลต่อการที่ว่าเรารับมือไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ครับอาจารย์
สิ่งที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือระบบการศึกษาค่ะ
อืม
การศึกษาเนี่ยนะคะ ต้องให้ความสำคัญค่ะ กับในเรื่องของ urgency decision เนี่ยนะคะ หรือว่าการติดตัดสินใจอย่างรวดเร็ว โดยสนับสนุนให้เด็กคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เราต้องปลูกฝังความคิดค่ะ ในการไม่เลือกปฏิบัติ แล้วก็ไม่มองคนนะคะ อย่างคนแตกต่างหลากหลายเนี่ยอย่างเท่าเทียมกันค่ะ แล้วก็ส่งเสริมให้เด็กเนี่ยคงไว้ซึ่งทักษะทางวิชาการ ปลูกฝังนะคะ ให้เด็กเนี่ยค่ะ เขาเลือกที่จะรับข้อมูลค่ะ เลือกรับข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็เลือกรับข้อมูลค่ะ ที่คิดว่ามีประโยชน์ แล้วก็มีความเหตุผลน่าเชื่อถือค่ะ ส่วนข้อมูลไหนนะคะ ที่มันเอาไปแล้ว หรือว่าล้าสมัยไปแล้วค่ะ ก็ต้องเลือกที่จะทิ้งมันไปได้นะคะ สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากที่สุดในนักศึกษานะคะ โดยเฉพาะนักศึกษาด้านสังคมสงเคราะห์นะคะ ในปัจจุบันค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าเรามีระบบ Internet of Things นะคะ มีระบบโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ
อืม
ที่เข้ามาใช้เนาะในด้านของการประกอบวิชาชีพของเราด้วย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ก็คือการเคารพในสิทธิ แล้วก็เคารพในข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ
ครับ
และสิ่งที่สำคัญก็คือการรับผิดชอบในวิชาชีพของตนเอง รวมทั้งการอ่า take responsibility ค่ะ ในสิ่งที่ตัวเองทำในวิชาชีพของตัวเองด้วย
อืมที่อาจารย์พูดมาก็เป็นปัจจัยอีกหนึ่งที่มันเกิดจากการบริหารการของของรัฐบาลด้วยหรือว่าของผู้ที่มีอำนาจและถ้าหากถ้าสมมุติว่าปัจจัยเหล่านั้นเองนะครับมันไม่สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตัวประชาชนอย่างพวกเราเองเหรอครับอาจารย์ว่า เราต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าเตรียมการรับมืออย่างไรดีครับอาจารย์
ค่ะ สิ่งที่สำคัญของประชาชนนะคะ ก็คือ behavioral resilience ค่ะ ความยืดหยุ่นเนี่ยนะคะ คือสิ่งที่สำคัญเลยค่ะ เราเนี่ยต้องรู้จักนะคะ ที่จะปรับเปลี่ยนบริบทของตัวเองนะคะ ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ รู้จักที่จะละทิ้งข้อมูลนะคะ ที่ไม่เป็นจริง รู้จักที่จะเลือกข้อมูลนะคะ ที่มีความเป็นจริง แล้วก็มีเหตุผลนะคะ รู้จักที่จะคิดวิเคราะห์ค่ะ และสิ่งที่สำคัญนะคะ เราต้องปรับตัวเองค่ะ ให้มีความ openness to experience นะคะ ก็คือเปิดโอกาสค่ะ ให้เราเนี่ยนะคะ รับรู้ศึกษาหาข้อมูลค่ะ ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ให้เราเนี่ยนะคะ พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลง และพร้อมต่อการรับมือกับปัญหาค่ะ เราก็จะสามารถปกป้องดูแลตัวเองได้นะคะ รู้จักที่จะเป็นนักฟังในเชิงรุกค่ะ ไม่ใช่ว่าเราฟังแต่ความคิดเห็นของตัวเองอย่างเดียว แต่ว่าไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังต้องปรับตัวเองนะคะ ให้มีความตื่นตัวนะคะ แต่ไม่ตื่นตระหนกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การที่เราเนี่ยนะคะ จะอยู่ในโลกที่เป็น VUCA World นี้ได้นะคะ เราจะต้องรู้ลึกรู้กว้างค่ะ แล้วก็รู้จักที่จะปฏิสัมพันธ์กับคนที่น่าเชื่อถือ แล้วก็มีทักษะด้านเทคโนโลยีนะคะ หรือว่า Digital Literacy ค่ะ เพื่อที่จะพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็รับมือกับความรู้ที่มีความเป็นพลวัตอยู่ตลอดเวลา
อืม หลาย ๆ อย่างที่อาจารย์พูดมามันก็เป็นเหมือนในส่วนของยุคที่หลาย ๆ คนพยายามเตรียมการหรือว่าพยายาม preparing for the future อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดในสังคมปัจจุบันได้ แต่ในอนาคตเองนะครับประเทศไทยก็จะกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเอง สิ่งเหล่านี้เองนะครับมันต้องอยู่ที่คนบริหารการจัดการ แล้วก็ยุคปัจจุบันหรือว่าคนที่อยู่ใน Gen Alpha เองที่จะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อันนี้ในส่วนช่วงสุดท้ายครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากถึงในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปกับเจเนอเรชันที่มีการเปลี่ยนแปลงไป การเตรียมตัวการปรับตัวหรือว่าการเเตรียมรับกับสถานการณ์ในอนาคตสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยควรต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ความยืดหยุ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ถ้าเราทุกคนเนี่ยนะคะ รู้จักที่จะยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ unlock ค่ะ ตัวเองนะคะ ในการเปิดสู่ข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ องค์ความรู้ที่ใช้ไม่ได้นะคะ หรือว่าความรู้ความเข้าใจที่ผิดๆค่ะ ก็ เราก็ต้องสามารถที่จะสละทิ้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ
อืม
สิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็จะเป็นสิ่งสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้เรานะคะ ก้าวเข้าสู่ยุคของ VUCA World ยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็รับมือแล้วก็เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
อืม อย่างที่คำโบราณว่าไว้แหละครับคุณผู้ฟังว่าความรู้รอบตัวเนี่ยมีไว้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแรงป้องกันหรือว่าเป็นเกราะป้องกันเราได้เช่นเดียวกัน การหาความรู้การเรียนรู้หรือว่าการพัฒนาความรู้ต่างๆในโลกปัจจุบันเองเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเปิดกว้างได้มากยิ่งขึ้น การรับรู้ข่าวสารเองนะครับเราก็ต้องมีการเลือกที่จะเชื่อหรือว่าวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าข่าวสารที่เรารับรู้มาเองเนี่ยว่ามันเป็นข่าว fake news หรือไม่หรือว่าเป็นข่าวจริงเท็จยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการสืบค้นข้อมูลการหาข้อมูลแหล่งที่มาที่ไปเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้นะครับว่าข้อมูลที่เรารับทราบเนี่ยเป็นข้อมูลที่แท้จริงนั่นเองนะครับอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่มาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับสำหรับวันนี้ผมเอกพล นิบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ดาวของเรานี้เป็นดาวเด่น อยู่กลางอยากเห็นดวงงามตา ดาวของเรานี้มีคุณค่าศรัทธาพารวมวิญญาณ เป็นสัญญา
โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ และมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร ขอเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารทุกรุ่น ร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ครบรอบปีที่ หกสิบห้า และงานเกียรติยศจากดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาณโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ จังหวัดนครนายก สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดสอง ห้าหนึ่งห้าศูนย์
เรียนไม่นาย มั่นหมายก้าวหน้าพร้อมไป
เนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดจัดพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา และพิธีวางพวงมาลา เพื่อการทหารกล้าชื่องานเกียรติทหารกล้า สาม กุมภาพันธ์ผ่านสวรีชัยสมตั้งแต่เวลาเป็นต้นเพื่อเป็นการร่วมกับความกล้าและความเสียสละบุรุษทหาร จึงขอเชิญชาวไทยทุกร่วมบริจาคทหารผ่านครอบครัวผู้ยากไม่มีขวัญกำลังการดำเนินภาพบริจาคได้บัญชีองค์การผ่านศึกเพื่อผ่านศึกและไร้ไทยธนาชาติโรงพยาบาลบัญชีออมทรัพย์ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้ารายละเอียดต้นอีก ศูนย์ ห้า สี่ เอ็ด ต่อ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ หก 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 หก